สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ยุ่งละสิเป็นเรื่องแล้วเพื่อไทย แฉยับดีลใหญ่ ถอนฟ้องคดีเหมืองทองอัครา ประเคนสี่แสนไร่ให้ขุดทอง ยกทรัพย์สินชาติให้คู่กรณี และการถอนฟ้อง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้สิ้นสุดมหากาพย์คดีเหมืองทองอัครา พฤติกรรมรัฐบาลส่อมีดีลใหญ่ ยกทรัพย์สินชาติ แลกกับการให้บริษัทคิงเกตถอนฟ้อง โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวจิราพรสินธุไพร สสร้อยเอ็ด พรรคเพื่อไทย ได้โพสต์ข้อความ ความคืบหน้าของคดีเหมืองทองอัครา ชี้ให้จับตา คดีเหมืองทองอัครา ส่อดีลรัฐ ยกทรัพย์สินชาติให้คู่กรณี และการถอนฟ้อง โดยมีรายละเอียดดังนี้ความคืบหน้าคดีพิพาทระหว่างบริษัทคิงเกตคอนโซลิเดเต็ด ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของบริษัทอัครารีซอร์สเซสจำกัดมหาชน กับราชอาณาจักรไทย ที่ล่าสุดบริษัทคิงเกตได้แจ้งว่ารัฐบาลไทย อนุมัติสัญญาเช่าพื้นที่สี่แปลงให้กับบริษัท และเปิดทางให้กลับมาทำเหมืองแร่ชาตรี ได้อีกครั้งหลังจากที่ต้องหยุดดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ว่าการที่รัฐบาลยอมให้บริษัทอัครา กลับมาดำเนินการได้ก่อนที่จะมีคำชี้ขาดจากคณะอนุญาโตตุลาการ เท่ากับเป็นการก้มหน้ายอมรับว่าการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ปิดเหมืองแร่ทองคำ เป็นการกระทำผิดต่อบริษัทคิงเกต และถือเป็นสัญญาณที่แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลไทยกำลังจะแพ้คดี จึงยอมกลืนน้ำลายตัวเอง เพื่อเปิดทางเจรจาให้มีการถอนฟ้อง โดยที่ผ่านมาคดีเหมืองทองอัคราถูกเลื่อนการออกคำชี้ขาดถึง สาม ครั้ง ซึ่งล่าสุดถูกเลื่อนออกไปเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี หกห้า ที่จะถึงนี้ ทั้งนี้หากพิจารณาจากกฎของอันซิทรัลซึ่งเป็นกฎที่คณะอนุญาโตตุลาการใช้ในการตัดสินคดี คาดว่าผลการตัดสินสามารถออกมาได้ สาม แนวทาง คือแนวทางที่หนึ่ง คือยุติกระบวนการอนุญาโตตุลาการตามที่คู่กรณีทั้งสองฝ่ายร้องขอ หรือเรียกว่าทั้งสองฝ่ายประนีประนอมยอมความกัน ซึ่งอาจเกิดผลในสองรูปแบบคือรูปแบบแรก บริษัทคิงเกตถอนคดีออกจากกระบวนการอนุญาโตตุลาการ และรูปแบบที่สอง คณะอนุญาโตตุลาการไม่ได้ตัดสินว่าฝ่ายใดถูกหรือผิด แต่จะนำข้อตกลงประนีประนอมยอมความของคู่กรณีมาบันทึกไว้ โดยไม่มีความเห็นของอนุญาโตตุลาการประกอบ หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ปฏิบัติตาม จะสามารถนำบันทึกข้อตกลงนั้นไปบังคับคดีต่อไปได้ แนวทางที่สองก็คือ ออกคำชี้ขาด แค่บางส่วน บางประเด็น แล้วเก็บข้อพิพาทที่เหลือไว้ ออกคำชี้ขาดในภายหลังและ แนวทางที่สามคือ ออกคำชี้ขาดของข้อพิพาททั้งหมด รัฐบาลไทยกำลังมีดีลใหญ่กับบริษัทคิงเกตเพื่อแลกกับการถอนฟ้องใช่หรือไม่ เพราะก่อนหน้านี้รัฐบาลได้อนุมัติสิทธิสำรวจแร่ทองคำในพื้นที่เกือบ สี่แสน ไร่ให้กับบริษัทคิงเกต และยังเร่งอนุมัติสัญญาเช่าอีก สี่ แปลง เพื่อเปิดทางให้เหมืองทองอัคราสามารถกลับมาดำเนินการได้ก่อนที่จะมีการตัดสินคดีด้วยซ้ำ ซึ่งอาจจะเป็นการนำทรัพย์สมบัติชาติไปมัดจำก่อนตามที่ได้เจรจาไว้ และยังมีพื้นที่อีกเกือบ หกแสน ไร่ และสิทธิประโยชน์อื่นๆ ที่รอการอนุมัติเพิ่มเติมหลังจากนี้ ขอเรียกร้องให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ช่วยกันจับตา ผลการตัดสินคดีเหมืองทองอัครา ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ด้วย นางสาวจิราพรกล่าว ขณะที่นายวิษณุเครืองามรองนายกได้กล่าวถึงกรณี บริษัทคิงเกต คอนโซลิเดเต็ด บริษัทแม่ของบริษัทอัครารีซอร์สเซส แจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์ออสเตรเลียว่ารัฐบาลไทยได้อนุมัติประทานบัตรเหมืองแร่สี่แปลงให้กับบริษัทเพื่อให้กลับมาเปิดเหมืองแร่ในไทย รวมทั้งเหมืองแร่ชาตรีที่ยุติการดำเนินงานไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยบริษัทเตรียมที่จะกลับมาดำเนินการในพื้นที่เดิมว่าในเรื่องนี้ยังไม่ทราบรายละเอียดที่แน่ชัด แต่คงเป็นการดำเนินการของกระทรวงอุตสาหกรรม ในส่วนของหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงสามารถดำเนินการได้ตามขั้นตอนและอำนาจที่มีอยู่ ซึ่งโดยปกติแล้วจะมีการรายงานให้ตนเองและคณะรัฐมนตรีหรือครม.ทราบความคืบหน้าทุกๆสามเดือน เมื่อถามว่าการที่บริษัทคิงเกตสามารถกลับมาทำเหมืองแร่ในที่เดิม คดีข้อพิพาทที่อยู่ในชั้นอนุญาโตตุลาการระหว่างรัฐบาลไทย กับบริษัทคิงเกตจะยุติหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าเรื่องนี้ไม่ทราบแน่ชัด เพียงแต่ชี้แจงได้ว่าตามพรบเหมืองแร่ฉบับใหม่ มีข้อกำหนดว่ากรณีที่ผู้ประกอบการทำไม่ถูกก็ให้มาทำใหม่ให้ถูกต้อง แล้วดำเนินการต่อไปได้ โดยมีสี่ข้อที่ต้องดำเนินการได้แก่ ข้อกฎหมายในการขออนุญาตใช้พื้นที่ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านที่ดิน และด้านมวลชน ชุมชน ถ้าทำถูกต้องตามเงื่อนไขเหล่านี้ การกลับเข้ามาทำในพื้นที่เดิม สามารถทำได้ ไม่มีปัญหา เหตุการณ์ที่ผ่านมารัฐบาลคสช.ไม่ได้ไปยกเลิก ไม่ได้ไปยึด เพียงแต่ให้หยุดไว้ก่อน และไม่ต่ออายุให้ คือให้สิ้นสุดณปีนั้นเพราะ ตอนนั้นกฎหมายแร่ฉบับใหม่ยังไม่ออก เมื่อกฎหมายออกมาแล้ว ก็ให้มาขออนุญาตได้ เพื่อให้สามารถดำเนินกิจการได้ แต่เขาได้ทำอย่างถูกต้องหรือยังผมไม่รู้ เพราะเป็นขั้นตอนที่อยู่ที่หน่วยงานที่มีหน้าที่กำกับดูแล ผู้เกี่ยวข้องต้องไปดูแล้วรายงานขึ้นมาตามวงรอบ นายวิษณุกล่าว งานนี้โดนทั้งยวงซวยเพราะบิ๊กป้อม นักเคลื่อนไหวทางการเมือง ยื่นกกต.ชงยุบพลังประชารัฐเศรษฐกิจไทย บิ๊กป้อมส่อครอบงำพรรค ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นายเอกชัยหงส์กังวาน นักเคลื่อนไหวทางการเมือง ได้เดินทางมายื่นหนังสือขอให้กกต.ส่งศาลรัฐธรรมนูญ พิจารณา ยุบพรรคพลังประชารัฐ และพรรคเศรษฐกิจไทย นายเอกชัยได้กล่าวว่า เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐสั่งการให้มีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ โดยที่ประชุมมีมติให้ขับสสของพรรคจำนวน ยี่สิบเอ็ด คนออกจากพรรคในวันนั้น ต่อมานายสมศักดิ์พันธ์เกษม อดีตสสพลังประชารัฐ ซึ่งถูกขับออกจากพรรค ยื่นหนังสือต่อพรรคเพื่อขอให้ทบทวนมติการขับตนเองออกจากการเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ หนังสือนี้หน้าเจ็ดระบุ เมื่อหัวหน้าพรรคเข้ามาในห้องประชุม ได้แจ้งว่าร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า จะออกจากพรรค โดยจะมีการย้ายไปอยู่พรรคเศรษฐกิจไทย และจะให้พลเอกวิทย์ เทพหัสดิน ณ อยุธยา เป็นหัวหน้าพรรค ให้นายอภิชัยเตชะอุบล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ระบบบัญชีรายชื่อ พรรคประชาธิปัตย์ เป็นเลขาธิการพรรค และให้พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ เป็นที่ปรึกษาพรรค โดยจะให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐ ที่เป็นกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสที่รวมตัวกันอยู่ในห้องประชุมนั้นย้ายไปสังกัดพรรคเศรษฐกิจไทย พร้อมกับร้อยเอกธรรมนัสด้วย โดยมีเจ้าหน้าที่นำใบสมัครสมาชิกพรรคเศรษฐกิจไทย มาให้นายสมศักดิ์และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐที่อยู่ในห้องประชุมลงชื่อ นายเอกชัยได้กล่าวอีกว่าสื่อมวลชนยังนำเสนอคำให้สัมภาษณ์ของพลเอกประวิตรกรณีการทบทวนมติการขับ ยี่สิบเอ็ด สส ออกจากพรรคพลังประชารัฐเพื่อย้ายไปสังกัดพรรคเศรษฐกิจไทยอีกว่า ไม่เห็นจะต้องรับมือเลยก็พรรคผมทั้งนั้นทั้งนี้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือพรป.ว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา ยี่สิบแปด กำหนดห้ามมิให้พรรคการเมืองยินยอมหรือกระทำการอันใดอันทำให้บุคคลอื่นซึ่งมิใช่สมาชิกกระทำการอันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำ กิจกรรมของพรรคการเมืองในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกขาดความอิสระไม่ว่าโดยทางตรงหรือโดยทางอ้อม ปัจจุบันนายประสงค์วรารัตนกุลหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยลาออกจากพรรคมีผลให้นางรัชนีศิวเวชรองหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย ขึ้นทำหน้าที่รักษาการหัวหน้าพรรคแทนโดยนายเมธาวีเนตรสวัยยังคงดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคเศรษฐกิจไทยพรรคเศรษฐกิจไทยยังไม่มีวาระการประชุมเพื่อแต่งตั้งหัวหน้าพรรคคนใหม่แต่พลเอกประวิตรซึ่งไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเศรษฐกิจไทยสั่งการให้พลเอกวิทย์นายพิชัยและพลตำรวจเอกพัชรวาทเข้ารับตำแหน่งในคณะกรรมการบริหารพรรคเศรษฐกิจไทย จึงถือเป็นการครอบงำพรรคนี้อันถือเป็นความผิดตามพรป.ว่าด้วยพรรคการเมืองด้วยเหตุนี้จึงขอให้กกต.ดำเนินการเสนอคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้ยุบพรรคพลังประชารัฐและพรรคเศรษฐกิจไทยและตัดสิทธิทางการเมืองกรรมการบริหารของสองพรรคนี้นายเอกชัยกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์มติชนขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี